สนุกเล่นขี้ตมแล้วจ้ะ
จ้า
สนุกเล่นขี้ตม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำหอมมาอาบให้มันก่อน
โอ้ย เอ๊ะ
เฮ็ดหยังจ้ะ
อันอุ้ยเฮ็ดน้ำหอมไหมจ้า เพราะว่าบ่แม่นนั่น สงพระหรือสงผู้เฒ่าได้จ้า
เอาไปเฮ็ดหยัง
<laughs> อันสิไปอาบให้ควายน้อย
โอ้ที่ซื้อมาใหม่น่ะ
จ้า อันก็ได้ซื้อแล้วล่ะจ้า น้องออมสินจ้า ซื้ออื่นก็ถือใจเมิดมักเหมือนซื้อๆล่ะจ้า บัดนี้อันมีอ้ายผู้นึงเราเสนอเข้ามาว่าซื้อน้องออมสินว่าซั่น อันนี้ก็น้ำหอมที่อุ้ยเฮ็ดมาผู้เฒ่าเพิ่นพาวาเนาะจ้า ได้มาก็ให้เฮ็ดน้ำอบน้ำหอม หดหัวให้งัวให้ควายให้ได้อยู่ในคอกให้ค้ำให้คูนนะจ้าก็เลยเฮ็ดให้เรานะจ้าให้เราเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของเฮาแล้วก็ให้เราค้ำเราคูนออกแม่แพร่ลูกนี่ล่ะจ้า
คำแก้วหดนะบ่
นี่ก็เป็นน้ำหอมจ้า
คือทรงมีสีมีสันแหละมื้อนี้
จ้าพี่หลาเอ้ยคำคูณให้แม่เด้อมาอยู่กับแม่อยู่คอกนี่ก็ให้คำให้คูณอาบน้ำให้แล้วให้จำกินจำคอกจำแค่เจ้าของ ออกแม่แพ้ลูกเด้อลูกเด้อ ไป หูแล้วบ่หนีอย่าหนีจากหมู่ เด้อให้อยู่นี่เด้อ
กลิ่นควายกลิ่นน้ำหอมเลย
<laughs> เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ มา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 ออมสินมา กินบ่
แม่อุ้ยเจอดอกอ้วน ป๊าด
เหยียบก็ต้องเล็กให้หมดเด้อ
มาแล้วออมสินมาแล้ว
จะเรียกแล้วไม่ได้นะ
ไปแล้วมันมาเรียกคือ มือละสามสิบเที่ยหรอเดี๋ยวเราสิจำซื้อเราได้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มามามาออมสินมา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  นั่น นอนได้บาทนี่ โอ้ยออมสินหัวเตี่ย ป้าดออมสินหัวเหรอตีเนี่ย หัวไปออมสินหัวไปลูก อืม ออมสินหัวไปเนาะ
ผีอะไรกัน
ออมสินอย่าหนีเด้อออมสินอยู่นี่เด้อบัดนี้เด้ออย่าไปทางไหนเด้อ
ไปแล้วถึงผู้อื่นจะ
มันสิถือไผจับดีจับเอาขึ้นรถตู้ดิ แต่ว่ามือแรงว่าสิทายไอ้ยาพยานให้เราอยู่ได้จ้าเนี่ย บ่รู้ว่าอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นสิทายให้ไปเพราะว่าเราจอยไหมจ้าเราสิอ้วนบ่ทันหมู่ ออมสินกับใบตองน่ะ
น้องปีต้า
ตัวใดใหญ่ก็กัน
เท่ากัน
เท่ากันเหมือนแฝดบ่
เหมือน
เหมือนแฝดเลยเนาะ
ใช่แต่ว่า
เอาเราคือสองอ่อนแท้
ข้อเสียคือ
อ้อนจ้าอ้อน
อ่า
อ้อน บ่รู้ว่าเป็นอีหยังคือกันเพราะว่าควายทุกตัวอยากจะอ้อนอยู่เด้
แม่อุ้ยทำไม
แต่ถ้าเราอยู่กับอุ้ยนะอุ้ยบ่รู้ว่าอยู่กับผู้อื่นสิเป็นจังได ออก
หาเห็บหาเฮา
ออมสินหยัดขาออกแล้วหัวมัน ออมสินหยัดขาออกอย่าเห็นมันลูกเดี๋ยวมันตื่น มันก็คือคนล่ะลูก
เอาแม่ แม่หดน้ำมันให้มันและสิ
ครับ
โอ้ก็บ่เอิ่นเปิดว่ะ
เอานอนไหมลูกนอนไหม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ออมสินนอนนี่ลูก ใบตองมาแล้วจ้าใบตองมาแล้วใบตองก็อยากอิจฉาดิ มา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  มาเร็วเร็วเร็ว
มันก่อนนะ
โอ้ยเนาะเอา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 โอ้อันนี้หมุนตากอย่างเดียว
ครับเนาะ
อ่าทู
อืม
ใบตองก็อยู่กับแม่อุ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
ฮะมันหักมันหักกันแม่
หักคือกันล่ะบ่ต้องเลี้ยใบดอกมันเลี้ยแม่เด้เนี่ยเป็นน้ำกัน
มันหัก เห็นว่ามันหักกัน
แม่อุ้ยก็หักใบตอง เออเอานอนนอนนอนลงหลานนอน อืม
มันคือกันนะ แม่เกาค้างแม่เกาค้าง
บ่เก๋าเดี๋ยวเราก็นอนลูบหัวลอยๆแล้วก็นอนลงนี่ละ
นานเริ่มแล้ว
อื
ไม่หันกลับคืนเลย
ม อืม
โอ้ยขากอพญายกึมอีกคุณ คักแท้น้อหนอปากเพิ่นพุ่นนะ
มีแห้งเลยจ้าเนี่ยมีแห้งหลายเพื่อนน่ะ
มันน่ะขี่ก็เดียวแม่
อืม
อืม
โอ้ยสิได้อ้วน
มันก็หัวอาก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 ตัวแบบนี้นี่
เดี๋ยวเอายาทายพยาธิให้เอื้อนน้องออมสินกิน ออมสินก็สิได้อ้วนทานใบตองเด้ออยู่นี่เด้ออย่าหนีเด้อลูกหลาเด้อ
จ้า
นอนเต็งเตอร์อีกไหม
นะ อืมหันเหยียดขาออกเออ นั่น
อุ้ย
บ่กวนลูกบ่กวนออมสินสินอน ที่ภูมิบ่กวนออมสินดอก
อืมก็พอจงไว้เปิดหดเลย
อุ้ยแม่หดแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเห็นบ่เพราะนั่นเราหูคือหยังนี่เด้
วันหลังก็ได้
โอ้มันห่วงจะเปิดเล่นน้ำกันกับมันอยู่คอกคนน่ะ
อืมอืม
ผมเปิดเกาข้างมันมันก็มาหาเปิดกับอี
เอาเอาหลับไปมันอย่าปากอย่าปาก
ทำเก่า
เบิ่งเบิ่งร้องเพลงให้ออมสินนอนดู
เอเอ เอนอนระดับกายแม่กี่กลม
เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย
ติงลิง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 ตกสงางกันยิงลิง
โอ้ร้องเพลงกล่อมควายหน่อยนอนมันบ่เนี่ย โอ้ไอ้เปิดร้องเพลงกล่อมออมสินนอนเว้ย
แม่เก็บใบแม่
โอ้ยจะไปแกมันหลุดเดี๋ยวมันล้วนเอง
มันออกว่าแม่
จากว่าเจ้าไปอยู่ไสแน่เนาะออมสินเอ้ยจากว่าตกระกำลำบากอยู่ไสแน่เนาะลูกหล่ะ เฮ้ย
เมื่อกี้ว่าแม่อุ้ยไม่
ดูจากลักษณะตั้งแต่
จ้ากะ
ต้องห่วงดอก
หลายๆคนที่ตั้งชื่อเขามามักเหมือนซื่อๆเลยเด้อจ้า
จ้ะ
แต่ว่ามีมีอ้ายอ้ายหนึ่งแล้วชื่อว่าอ้ายหยังบุอุ้ยก็ลืมชื่อแล้ว ไอ้แฟนอุ้ยน่ะไอ้เสียงเราก็เลยเห็น ชื่อนี่คือคือแท้ ออมสินเนี่ย เราว่าคือหม่องใดวะติจ้ะคือว่าเฮาเก็บเงินเป็นปีมาจ้ะค่อยสิได้เงินหมื่นมาซื้อน้องออมสินไว้นะจ้ะ
อ่ามันก็มีความหมายเนาะ
จ้าเราก็เลยว่ามันสิได้เป็นไอ้ อันอีหยัง
ออมสินเพราะว่าเขาหยอกกระปุกออมสินไว้
จ้าบ่แม่นเขาเอิ้นว่าเครื่องหมายเตือนใจนั่นแม่จ้า
จ้าถ้ามักซื้อนี่ก็เอาซื้อนี่ล่ะ
จ้าก็เลยได้เอาซื้อออมสิน เอ้า ไอ้เกิมได้ล่ะ
ลงน้ำ
เหมือนตาดูออมสินมาที่นี่เหมือนตาเหมือนตา
เหมือนตามมาเพื่อนเอ้า <laughs> บอกให้เหมือนกับเหมือนไป
แนวใส่สะพ้ายอันสายลุง ที่น้องปุ้มมาอยู่แล้ว
อืมอืม โอ้ยให้ปูเฮ็ดให้ดีละเอาคิกน้ำปูกัน
ดูสิ
คุยหน่อยขี้อ้อน
ไม่หน่อยขี่ห
อันนี้ อันนี้นะออูมสินขี่อ่อน
อยากเห็นมันเป็นตัวผู้เหรอ
มึงดูมึงดูแม่สิบอกมันเหยียดขาออกเหยียดขาออกดูล่ะ
อยากให้เป็นตัวผู้สีเผือกนะ
ออมสินเอ้ยเหยียดขาออกนะลูก
ขาเลยขา
เออเหยียดขาออกเหยียดขาออกมันเขาว่าปวดขาลูกเออ
เฮ้ย
นอนนี้ก็ได้วะ
โอ้เอานอนทั้งคนเลยทั้งทั้งควายน้อยเลยอะ
เออแล้วเปิดอ่ะ
เอานอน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 น้ำกันนี่ เออ นอนลงมา
อืม เทอมนี้น้องภูมิจะเรียนรู้เรื่องไหม
ยังไม่รู้
ไม่ใช่จะอยู่กับคอควายคอเอ๋ยคอควายเขียนอันตัวไหนก็เป็นคอเอ๋ยคอควาย <laughs> โอ้ยเป็นของเล่นชิ้นใหม่ไปเลย แม่นบ่ เปียวเปียวเปียว
ฟ้าน้ำจากไหนเนี่ย
ผมเป็นของเล่นชิ้นใหม่เอ้ยหนูเป็นของเล่นชิ้นใหม่ของช็อปเปอร์
ชอปเปอร์ดูแลความสะอาดของเล่นได้ดีมาก
พุ่นน่ะ เราอยู่ดีก็ดออาบน้ำให้
เบิ่งสิล้างหัวให้เขา
ฉันเอาน้ำมาแต่ใส่บุล่างฉันรวยๆอยู่นี่ก็เด้
น้ำในโอ่งเหรอ
มองออกนอกปานเขียดซ้ายวะ
โอ้ย เนาะ แพ้
น่าอุ้ยนี่ล่ะ
เป็นไงจ้า มีความสุขบ่
มีความสุขมากเลยครับมีความสุขมากเลยจ้า
ออมสิน
นี่แล้ว
ไปแล้วนะ คลิปหน้าค่อยจะถ่ายใหม่ ไปแล
ล้างหัวให้มั้นก่อน
ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะออมสิน
ป๊าดเกือบพวัดแฮตติ้งมากเลย
อืม
เราทายอยู่เอื้อนน้องออมสินนั่นล่ะ
น้องออมสินค่ะ เป็นไหนมานะคะ
ก็
เดี๋ยว